วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปกติแล้ววันพระ กิจกรรมงานต่างๆของทางคณะสงฆ์จะงด เพื่อที่ทางแต่ละวัด จะได้ดำเนินการเกี่ยวกับ พิธีสงฆ์ในการทำบุญวันพระ แต่วันนี้ก็ผมอาตมาภาพ จะต้องไปเข้าระบบซูม เพื่อที่จะอบรม ซึ่งเขากำหนดให้เข้าตั้งแต่ หกโมงสี่สิบห้านาที ก็แปลว่าตอนนี้เลยเวลามาเล็กน้อยแล้ว ดังนั้นพอ บันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนนี้เสร็จ ก็จะต้องรีบวิ่งไปเข้าซูมกับเขา คราวนี้ในช่วงระยะนี้สิ่งหนึ่งที่ญาติโยมรอคอยอยู่และขณะเดียวกัน ทางด้าน คณะสงฆ์ของเราก็รออยู่ก็คือว่าจะได้รับอนุญาตให้จัดงานกฐินหรือไม่ ก็ปรากฏว่าทางด้านสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินำเอามติมหาเถรสมาคม มาโดยกำหนดให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ผู้เข้าร่วมพิธีกฐินต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างเมตรครึ่งถึงสองเมตร สอง งดการฉลองกฐินและงดการตั้งขบวนอัญเชิญองค์กฐิน อันนี้ไม่ใช่ของมหาเถรสมาคมโดยตรง แต่ว่าเป็น มติของคณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมิและ ความเห็นร่วมของกรรมการควบคุมโรคติดต่ออำเภอทองผาภูมิ ข้อสาม งดจัดโรงทาน ข้อสี่ ผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ต้องฉีดวัคซีนมาครบสองเข็ม ข้อห้า ผู้ที่เป็น ประธานองค์กฐินที่เข้าร่วมงานต้องทำการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าพิธี ถ้าหากว่ามีผลตรวจยืนยันไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าไม่ติด เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็สามารถเข้าร่วมถวายกฐินได้ นี่หมายถึงว่า ยี่สิบห้า คนนั้น ข้อ หก ให้ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ ของทางสบคอย่างเคร่งครัด สรุปก็คือญาติโยมไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม ถ้าจะร่วมบุญกฐินกับทางวัดท่าขนุน ก็ให้ใช้วิธีโอนเงินมานะ เพราะว่าตัวตนไม่สามารถที่จะมาได้แล้ว เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าพื้นที่ทองผาภูมิตอนนี้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดมาก อันดับแรกท่านได้ผ่านด่านตรวจผสมผสานระหว่างตำรวจทหารพลเรือนและอปพร ที่สามแยกทองผาภูมิจะเห็นว่าไม่มีตำรวจเหลือเลยแม้แต่นายเดียว เพราะว่าตอนนี้ ตำรวจติดเชื้อไม่ได้แค่แพร่ระบาดในสถานีเท่านั้น แต่ว่าแพร่ไปถึงครอบครัวตัวเองด้วย แล้วถ้าท่านที่ติดตามงานของวัดท่าขนุนผ่านทางเฟซบุ๊ก ก็จะเห็นว่า มีการนำ เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไปมอบให้ที่ศูนย์อพยพชาวพม่า เนื่องจากว่าโดนสั่งปิดศูนย์ เพราะว่าติดเชื้อกัน ร้อยกว่าสองร้อยคน แล้วยังเข้ามาทำงานในตลาดตามปกติ และอีกส่วนหนึ่งก็คือหมู่บ้านปิล็อกคี ซึ่งแม้จะต้องนั่งเรือไปเป็นชั่วโมง แต่ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อที่ผ่านการตรวจแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน และที่แน่ๆแหล่งเที่ยวของเราก็คือบ้านปิล็อก ดูท่าว่าจะไม่รอดเหมือนกัน เพราะว่าทาง โรงพยาบาลและอสม.เพิ่งจะขึ้นไปสวอป จะต้องดูผลว่าติดเชื้อเท่าไหร่ แปลว่าการแพร่ระบาดในเขตพื้นที่อำเภอทองผาภูมิหนักมาก ท่านใดปรารถนาจะได้เชื้อของสายทองผาภูมิกรุณาเดินทางมาวัดได้เลย เรายินดีต้อนรับ ติดเชื้อไปก็เอาตัวรอดกันเองก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นขอสรุปว่าท่านที่จะทำบุญตักบาตรเทโว ทำบุญออกกรรมฐาน หรือว่าทำบุญกฐินก็ตาม ให้ใช้วิธีโอนผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าจะ ร่วมบุญ ในเว็บไซต์วัดท่าขนุน ซึ่งจะมีแนวทางการร่วมบุญให้หลายอย่างด้วยกัน ก็ต้องบอกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นทำให้กิจการงานคณะสงฆ์เหมือนกับหยุดชะงัก แต่ว่าเป็นการหยุดชะงักแค่การบุญการกุศลต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้ญาติโยมมาร่วมเท่านั้น ในงานคณะสงฆ์ด้านอื่นนั้นรู้สึกว่าจะหนักกว่าปกติหลายเท่า เนื่องจากว่า มีการ ประชุม อบรม ผ่านระบบ Zoom Online Meeting หรือว่าระบบของ Google Meet แล้วก็ยังมีอีกหลายๆระบบ ทำให้งานเข้ามาถึงยันที่นอน ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ส่วนวันพรุ่งนี้ จะมีการสอบ นักธรรมชั้นตรี สี่วันต่อเนื่องก็คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จะเห็นได้ว่าวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กับผมอาตมาภาพ กำหนดว่าเข้ากรรมฐานล่วงหน้ามาเป็นปีแล้ว และทางกองธรรมสนามหลวงกำหนดเวลาสอบมาก็ฉิวเฉียดมาก ก็คือกะว่าถ้าตรงกันอาตมาภาพก็จะทิ้งงานสอบ แต่ปรากฏว่าเป็นเรื่องของธรรมะจัดสรรทุกปีทุกอย่างจะต้องลงตัว ก็ทำให้การบริหารจัดการต่างๆง่ายขึ้น สรุปว่าการตักบาตรเทโวก็ดี ทำบุญ ออกกรรมฐานก็ดี หรือว่าทำบุญกฐินวัดท่าขนุนก็ตาม ญาติโยมทั้งหลายที่มีส่วนร่วม ก็ขอให้เป็นการร่วมทางออนไลน์ คืออาจจะมีการถ่ายทอดสดหรือว่าไม่มีก็ตาม ถ้าหากว่าไม่มีก็ใช้วิธีร่วมทิพย์สมัยนี้เขานิยมกันมาก ก็คิดซะว่าปีก่อนๆนั้นทางวัดท่าขนุนทำอะไรในช่วงเวลาไหนเราก็ระลึกตามไป จัดเป็นอนุสติอย่างหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงระยะนี้เจ้าหน้าที่ของทางวัดวุ่นวายมาก เพราะว่ามีผู้ที่ไม่ดูตามาตาเรือ ไม่อ่านกฎเกณฑ์กติกาอะไรของทางวัดท่าขนุนเลย ได้ทำการจองวัตถุมงคลเข้ามาด้วยความเข้าใจผิด ว่า Google Form ที่ทิ้งเอาไว้ให้นั้นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกวัดท่าขนุน ซึ่งความจริง Google Form นั้นเขามีเอาไว้แจ้ง ว่าท่านทั้งหลายจองวัตถุมงคลไปแล้วโอนเงินจ่ายเมื่อไหร่ ก็เลยทำให้มีการต่อว่าว่าทำไมเว็บไซต์วัดท่าขนุนถึงได้เข้าเป็นสมาชิกยากเย็นขนาดนี้ ก็ต้องขอบอกว่าถ้าใครเห็นว่าเป็นของยากเกิดจากสองสาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกก็คือศรัทธายังไม่แน่นแฟ้นพอ เพราะว่าบางท่านสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์วัดท่าขนุนแล้วประมาณ เจ็ดแปด เดือนกว่าจะได้รับ การยืนยันตัวตนจากทางเว็บไซต์ เขายังรอได้ ถ้าท่านศรัทธาไม่พอ รอไม่ได้ มันก็เป็นความผิดพลาดของเราเอง ประการที่สอง กำลังใจของท่านต่ำเกินไป ขาดความอดทนอดกลั้น ซึ่งยุคสมัยนี้เป็นกันมาก ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์วัดท่าขนุนก็ดี หรือว่า เฟซบุ๊กวัดท่าขนุนก็ตาม มีผู้ดำเนินการบริหารจัดการแค่หนึ่งคนเท่านั้น แล้วก็มีงานประจำล้นมืออยู่ ดังนั้นในส่วนนี้ ที่ผู้บริหารเขาตั้งใจสละเวลามาเพื่อช่วยเหลืองานของทางวัดท่าขนุน จนได้รับคำชมเชยจากสมาชิกทั่วโลก ว่าเว็บไซต์วัดท่าขนุนเป็นเว็บที่ active มาก เนื่องจากว่ามีข้อมูลใหม่ๆลงอยู่ทุกวัน นั่นคือการบริหารงานของบุคคลที่น้อยมาก แต่สามารถสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่มากควรค่าแก่การภูมิใจ และอีกอย่างหนึ่งความยากที่เกิดขึ้นเนื่องจากอาตมาภาพ ทนภาษาอุบาทของเด็กในปัจจุบันนี้ไม่ได้ ก็เลยกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ต้น ว่าการสมัครสมาชิกเว็บวัดท่าขนุน Username หรือว่าชื่อผู้ใช้ของท่าน ต้องเป็นภาษาไทย ที่แปลได้ตามพจนานุกรมเท่านั้น แต่ยอมผ่อนผันให้ก็คือภาษาบาลีและสันสกฤต นอกนั้นแล้วไม่มีการผ่อนผัน ทุกท่านถ้าสังเกตจะเห็นว่า ทุกกึ่งเดือน จะมีการลบชื่อสมาชิกที่สมัครเข้ามาแบบไม่ดูตามาตาเรือ พอได้ยินว่าให้ชื่อสมาชิกเป็นภาษาไทยก็สมัครมาว่าลิลลี่เจมส์ครับ แล้วมึงจะผ่านไหม ส่วนรายที่มีปัญหานี้นอกจากเข้าใจผิดแล้วการสมัครเป็นสมาชิกยังใช้ชื่อภาษาอังกฤษ ก็คือเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาเลย ทำให้โดนตีตกไป แล้วก็ไปเข้าใจว่าตนเองสมัครสมาชิกแล้ว การสมัครสมาชิกท่านยังไม่สามารถทำอะไรได้ จนกว่าที่จะส่งเอกสาร ให้กับทางด้านเว็บไซต์ แล้วทางเว็บไซต์ลงข้อมูลจนสำเร็จเรียบร้อย มีคำตอบกลับไปว่ายืนยันตัวตนของท่านแล้ว ท่านถึงจะมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์วัดท่าขนุนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยาก ก็เหมือนกับเพชร ต้องขุด ต้องร่อน ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างสูง เป็นการวัดกำลังใจของท่านจริงๆว่ามีความศรัทธาและความอดทนพอหรือไม่ ตรงนี้เราไม่ได้ใส่ใจท่านทั้งหลายที่เสื่อมศรัทธาและถอยไป เนื่องเพราะว่ากำลังใจของท่านต่ำเอง ดังนั้นคำขู่ประเภทที่ว่าไม่เป็นสมาชิกแล้ว ไม่ติดตามวัดท่าขนุนแล้ว อาตมาก็ได้ยินเหมือนกับเสียงลมผ่านหูไปเฉยๆ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเพราะเราไม่ต้องการสมาชิกมากอยู่แล้ว อะไรก็ตามถ้าหากว่า มีคุณภาพ ถึงแม้ว่าจะน้อยก็สามารถทดแทนจำนวนมากได้ ดังนั้นสมาชิกของเว็บไซต์วัดท่าขนุนแม้ว่าจะอยู่ในระดับหมื่นนิดๆแต่ความมีคุณภาพนี้เว็บไซต์อื่นเทียบไม่ติด เพราะว่าทุกคนต้องใช้คำว่าโดนมาแล้วทั้งนั้น หลายท่านก็โดนจับแช่แข็งไปหกเดือนครึ่งปี ส่วนใหญ่เลยก็สามเดือน ส่วนท่านที่โดนแบนตลอดชีวิตเนื่องจากความประพฤติของท่านเอง อย่างเช่นว่า เอาวัตถุมงคลวัดท่าขนุนไปโพสต์จำหน่ายแล้วก็มาจองในวัด เมื่อจองแล้วขายไม่ออกก็มายกเลิก หรือว่าไม่โอนเงินตามเวลาที่กำหนดไว้ ความประพฤตินี้ก็เลยทำให้ท่านที่ลืมโอนจริงๆเดือดร้อนไปด้วย เพราะว่าโดนแบนตลอดชีวิตจากคำสั่งของกระผมอาตมาภาพเอง แล้วเราก็ไม่รับอุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้น ส่วนท่านที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกฎเกณฑ์กติกาเขาบอกรายละเอียดไว้ชัดเจนทุกกระทู้ ว่าถ้าหากว่าโอนเงินมาก่อนก็แปลว่าทำบุญ ก็แปลว่าท่านทั้งหลายที่ทำการโอนเงินมาโดยที่ตนเองยังไม่ได้เป็นสมาชิก ซึ่งโดยปกติแล้วไม่สามารถเข้าไปจองวัตถุมงคลได้ แต่ท่านกลับเข้า Google Form ไป แล้วก็จองวัตถุมงคลโอนเงินมาเลย ก็ให้ตัดใจว่าทำบุญกับทางวัดไป เพราะว่าทุกคนโดนมาแบบนี้ทั้งหมด บางท่านที่อยู่ต่างประเทศคิดเป็นเงินไทยแล้วเป็นหมื่นก็มี ขอให้ภูมิใจว่าไม่ใช่ท่านคนเดียวเท่านั้นที่แปลกแยกจากสังคม แต่ว่าสมาชิกเว็บวัดท่าขนุนโดนมาแล้วเกือบทุกคน โดนจนกระทั่งต้องตั้งสติระมัดระวัง และอ่านกฎเกณฑ์กติกาทุกอย่าง โดยเฉพาะเว็บเพจที่เป็นต้องเรียกว่าเครือข่ายของวัดท่าขนุน ก็คือเพจกิบจังพลังเวท เปลี่ยนวิธีการจองทุกครั้ง ใครไม่อ่านพลาดเอง ซึ่งตรงนี้ กับผมอาตมาภาพชอบใจมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ดูตามาตาเรือเข้าไปถึงก็ตะลุยจองเลย คราวที่แล้วยังเคยจองแบบนี้ แต่เว็บเพจกิบจังพลังเวทไม่ใช่เช่นนั้น เพราะว่าสิ่งที่เขามีนั้นน้อยมาก อย่างมากที่สุดก็ประมาณห้าหกชิ้น ส่วนใหญ่ก็ชิ้นเดียว ดังนั้นถ้าหากว่าใครจองโดยใช้ความเคยชินเดิมๆ ไม่อ่านกฎเกณฑ์กติกา ก็แปลว่าพลาดอย่างแรง ตรงนี้จะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีสติ รู้ระเบียบวินัยซึ่งเทียบเท่ากับการรักษาศีล เมื่อท่านมีสติมีศีล สมาธิของท่านจะทรงตัวโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากสมาธิ ในการสร้างเสริมปัญญาให้เกิด เพื่อที่จะพาตนให้หลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพานได้ ก็ขอชี้แจงแสดงเหตุให้กับพระภิกษุสามเณรของเราตลอดจนทั้งญาติโยมทั้งหลายได้ทราบแต่เพียงเท่านี้